เส้นทางชีวิตของฟิล์มรัฐภูมิถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวที่มีผลกระทบอย่างหนักต่อชื่อเสียงของเขาในวงการบันเทิงและการเมือง โดยเฉพาะสองดราม่าหนักๆที่คนจำกันได้ดีคือเรื่องเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม และกรณีข่าวทำดาราท้อง ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเขา หนึ่ง ดราม่าเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วฟิล์มรัฐภูมิถูกเกี่ยวข้องกับเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิมเซียนพระเครื่องชื่อดังนั้น ซึ่งมีข่าวว่าเสี่ยอู๊ดได้ให้การช่วยเหลือครอบครัวขององค์ฟิล์มทั้งบ้านรถ และเงินจำนวนมากนับสิบล้านบาทในตอนแรกฟิล์มออกมาปฏิเสธ แต่ในภายหลังเขายอมรับว่าเป็นเรื่องจริงก่อนที่เสี่ยอู๊ดจะจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายในโรงแรมแห่งหนึ่งเรื่องนี้สร้างความขัดแย้งและประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคม สอง ดราม่าทำดาราท้อง อีกหนึ่งข่าวที่กระทบชีวิตฟิล์มหนักคือกรณีข่าวลือเกี่ยวกับการทำดาราห้อง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่เขามีชื่อเสียงสูงสุดในวงการบันเทิงข่าวนี้ทำให้เขาถูกโจมตีอย่างรุนแรงจนเขาถึงขั้นทานยานอนหลับเกินขนาดจนเป็นข่าวดัง แต่หลังจากการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วก็พบว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงฟิล์มจึงออกมาแถลงข่าวเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยและปกป้องตัวเองจากข่าวลือที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ฟิล์มตัดสินใจบวช และไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เพื่อค้นหาความสงบและห่างไกลจากความวุ่นวายของวงการบันเทิง สาม คลิปเสียงและข่าวล่าสุด ล่าสุดฟิล์มรัฐภูมิถูกพูดถึงอีกครั้งหลังจากมีคลิปเสียงหลุดที่อ้างว่าเขาไปพูดคุยกับบอสปัน เจ้าของบริษัทดิไอคอน เพื่อเรียกร้องเงินจำนวน ยี่สิบ ล้าน ซึ่งเป็นข่าวที่ถูกพูดในรายการโหนกระแส โดยมีการอ้างถึงชื่อหนุ่มกรรชัย ซึ่งเป็นการสร้างความขัดแย้งในสื่อหลังจากนั้นโฆษกของพรรคพลังประชารัฐได้ออกแถลงข่าวทันทีว่า ฟิล์มไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐมานานแล้ว